ดวงรายปักษ์ 16-31 ตุลาคม 2568 ราศีกุมถึงราศีมีน ราศีกุม 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม การงาน มีความอบอ้อมอารีมีจิตใจที่ดีงามเดินหน้าเรื่องการงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีมีความมุ่งมั่น และโฟกัสจุดหมายเดียวกัน การเงิน เป็นคนฉลาดพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเรื่องการเงินสามารถบริหารจัดการให้หมุนเวียนไปได้ ความรัก คนโสดเจอคนมีเป้าหมายเดียวกันมองเรื่องการงาน และการเงินที่จะดำเนินชีวิตร่วมกันต่อไปได้ในอนาคตส่วนคนมีคู่แล้วมั่นใจ และจับมือทำบุญกันไปตลอดสร้างจิตให้เป็นกุศลร่วมกัน ราศีมีน 15 มีนาคม ถึง 12 เมษายน การงาน มีความกล้าที่จะขยายงานทำการตลาดต่างๆ ให้มากขึ้นมองเป้าหมายที่เป็นไปได้ และตั้งใจทำงานเพื่อความสำเร็จที่รออยู่ การเงิน การเงินเข้ามาพอทำให้มีความสุขได้ และสร้างชื่อเสียงได้เป็นสิ่งที่ดีงามอาจมีโชคลาภเล็กๆ น้อยๆ เข้ามาด้วยซ้ำไป ความรัก คนโสดได้พบคนถูกใจแต่ยังไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันขอดูไปก่อนส่วนคนมีคู่แล้วให้มีสติในการครองคู่เพราะอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่พึงพอใจ เพราะแอบรู้ว่ามีบุคคลที่สามทำให้เกิดปัญหาได้